ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับสภาวะอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ภาพโดยรวมโดยทั่วไปของประเทศไทยวันนี้ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม อาจจะมีฝนตกค่อนข้างหนัก หรือตกแช่ตกนานอยู่แถวทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้นก็มีฝนลดน้อยลงครับ เรามาดูการคาดการณ์แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 21 กันยายน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นสีนะครับผม สีแดงหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ส่วนสีเหลืองหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยที่เป็นที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากนั้นได้แก่ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ ลพบุรี เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ จังหวัดเลย แล้วก็ทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดนะครับผม ส่วนพื้นที่เสี่ยงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก สีเหลืองนั้น ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นได้แก่จังหวัดเสริมเข้ามาได้แก่จังหวัดสระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ได้แก่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนทางภาคใต้ ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี และจังหวัด นครศรีธรรมราชครับผม เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 21 กันยายน ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนัก มากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออก ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบน ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของภาคเหนือตอนล่าง ขอให้ประชาชน ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยตอนบน ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณด้านตะวันออกของภาคเหนือตอนล่าง ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ 21 กันยายน ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมวันที่ 21 คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น และจังหวัดนครราชสีมานะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้และกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม คาดการณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามัน วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ข้ามฝั่งมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นมาดู การพยากรณ์อากาศประจำวันทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกัน เลยครับสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้นได้ใส่ข้อมูลจาก windy.com นะครับ โดยวันนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงคืน ของวันที่ 21 ครับผม โดยพบว่าในโมเดลฝนได้โชว์ว่า ในช่วงเที่ยงคืน ของวันที่ 21 นะครับ ภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับผม ตลอดทั้งกรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อย และภาคตะวันออกก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนน้อยอยู่นะครับผม ตลอดทั้งภาคกลางและภาคอีสานตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 21 นะครับ ส่วนทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้น คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ เนื่องจากมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่ในลักษณะส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันครับ โดยปานกลางจะเป็นหย่อม โดยมี2หย่อมทางภาคเหนือนะครับ หย่อมหนึ่งอยู่แถวจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ จังหวัดลำปาง และก็จังหวัดพะเยาครับ อีกหย่อมหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือตอนล่าง อยู่แถวจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย อาจจะเลยไปจนถึงจังหวัดลำปางครับ จังหวัดลำพูนครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้นอีสานตอนบน คาดการณ์ว่าในเวลาเที่ยงคืน อาจจะมี ฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ แถวจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี นครพนมครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลาเที่ยงคืน ส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางบริคำไซกับแขวงคำม่วนนะครับ 2 แขวงครับ คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ ส่วนที่อื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับสำหรับสปป.ลาว เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา ในวันใหม่แล้วครับผมวันที่ 22 กันยายน วันอาทิตย์ 22 กันยายน โดยเริ่มตั้งแต่ 4 นาฬิกานะครับ พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับผม แต่จะมีลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคตะวันออกที่เดียวครับสำหรับประเทศไทย ส่วนภาคอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้น มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะอยู่ทางลาวตอนเหนือนะครับ แถวพงสาลี แถวหลวงน้ำทา บ่อแก้ว อุดมไซ แขวงหลวงพระบาง และแขวงหัวพันครับ ลักษณะคล้ายๆกับว่าลักษณะปานกลางนะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะแถวแขวงเหล่านี้จะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับในเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 22 ส่วนที่อื่นของสปป.ลาวนั้นมีเมฆน้อยครับผม ตลอดจนไล่ลงไปจนถึงลาวใต้ก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับ เรามาดูในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 22 ครับผม เรามาดูโมเดลฝนและวิเคราะห์โมเดลฝนในช่วงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 22 พบว่าประเทศไทยทุกภาคมีกลุ่มเมฆฝนน้อยอยู่นะครับผม แต่ก็จะมีอยู่หย่อมหนึ่งอยู่แถวทางภาคตะวันออกครับ แถวจังหวัดจันทบุรีระยองตราด คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะปานกลางครับผมในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ตอนลาวเหนือนะครับ คาดการณ์ว่าจะตกหนักครับผม อยู่แถวแขวงหัวพันแถวพงสาลีนะครับ ส่วนแขวงบ่อแก้วและแขวงหลวงน้ำทานั้น คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับผม ส่วนเขตอื่นแขวงอื่นของสปป.ลาวในเวลา 8 โมงเช้านั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ ถ้าจะมีก็มีในลักษณะเล็กน้อย อาจจะทำให้เกิดฝนในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 กันครับผม ในช่วงเวลาประมาณในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 12 นะครับ การวิเคราะห์โมเดลฝนประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ในเวลา 12 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับ ปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝน ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางและบางจุดก็เป็นค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ โดยทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยครับผมเข้าปกคลุมอยู่นะครับ เกือบทุกจังหวัดครับสำหรับทางภาคใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครนั้นในเวลา 12 นาฬิกาคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะฝนตกในลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับ โดยเฉพาะแถวจังหวัดปทุมธานีครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางจนถึงหนักปกคลุมทุกจังหวัดครับในเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับผม ส่วนทางภาคกลางส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนกระจายนะครับ แต่ก็จะเป็นหย่อมในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลาง โดยส่วนใหญ่จะอยู่แถวทางจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัด จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรีครับผม และอาจจะ มีอยู่หย่อมที่ต่อเนื่องกันก็คือแถวจังหวัดสระบุรีนะครับ ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเป็นหย่อมครับ แต่ก็จะหนักอยู่แถวทางภาคเหนือตอนบนครับ เกือบทุกจังหวัดครับ ภาคเหนือตอนบนในเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 ส่วนทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นในเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 22 พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างจะปานกลางจนถึง หนาแน่นนะครับผม ส่วนใหญ่หนาแน่นอยู่แถวจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัด นครราชสีมาครับผม มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นครับในช่วงนี้ ส่วนที่ค่อนข้างเบาบางจนถึงปานกลางนั้นอยู่ทางอุบลราชธานี อำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา เที่ยงวันของวันที่ 22 พบว่ามีเมฆปกคลุมทั่วทั้งประเทศครับผม แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ แต่จะหนักอยู่แถวทางลาวตอนเหนือครับในช่วงนี้ คาดการณ์ว่าที่ประเทศเวียดนามอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำครับผม จึงส่งผลกระทบให้ ทางแขวงหัวพัน หรือแขวงทางตอนเหนือของสปป.ลาว มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับในเวลา 12 นาฬิกาเรามาดูในเวลา 15 นาฬิกาครับผมของวันที่ 22 พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักอยู่แถวทางภาคกลางนะครับ เข้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดเลยครับผมสำหรับพี่น้องทางภาคกลางขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะการเดินทางเพราะว่าอยู่ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาครับผมทุกจังหวัดครับสำหรับทางภาคกลางในเวลา 15 นาฬิกาส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝน ในลักษณะเล็กน้อยครับแต่ก็จะหนักอยู่แถวจังหวัดนครนายกปราจีนและจังหวัดสระแก้วครับผมส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันครับเข้าปกคลุมอยู่นะครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกาส่วนทางภาคใต้นั้นในเวลา 15 นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับเข้าปกคลุมครับผมคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะ เล็กน้อยครับสำหรับภาคใต้ทุกจังหวัดครับผมในเวลา 15 นาฬิกา เรามาดูทางภาคเหนือโดยส่วนรวมภาคเหนือส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับปกคลุมเกือบทุกจังหวัดครับผม แต่ที่จะมีลักษณะค่อนข้างหนักก็อยู่แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากลำพูนครับที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับผมสำหรับทางภาคเหนือส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักอยู่แถวภาคอีสานตอนล่างนะครับโดยเฉพาะแถวจังหวัดบุรีรัมย์นครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิจังหวัดสุรินทร์มหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอาจจะเลยไปถึงอำนาจเจริญและก็
จังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆของทางภาคอีสานนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมส่วนสปป.ลาวในเวลา 15 นาฬิกาพบว่าทั่วประเทศลาวมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมเข้าปกคลุมแต่ก็จะมีปานกลางอยู่แถวทางแขวงคำม่วนกับแขวงสวรรณเขตครับส่วนที่อื่นๆนั้นมีลักษณะเล็กน้อยครับผมโดยเฉพาะลาวตอนเหนือนั้นกลุ่มฝนได้กระจายไปแล้วครับผมในเวลา 15 นาฬิกาเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 18 นาฬิกาครับของวันที่ 22 ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาพบว่ากลุ่มเมฆฝนกลุ่มโมเดลฝนต่างๆนั้นได้เกาะกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มก้อนมากยิ่งขึ้นครับผมอยู่แถวทางภาคเหนือตอนล่างครับตอนนี้ส่วนทางภาคใต้นั้นก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมรวมไปถึงกรุงเทพมหานครก็คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆเล็กน้อยนะครับในเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 12 นะครับของวันที่ 22 นะครับส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลาง นะครับผมทุกจังหวัดครับโดยปานกลางอาจจะอยู่แถวจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วครับผมส่วนทางภาคกลางส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะกลุ่มฝนเล็กน้อยแล้วนะครับแต่ก็จะมีค่อนข้างปานกลางอยู่แถวจังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรีจังหวัดนครสวรรค์อาจจะเลยไปจนถึงจังหวัดชัยนาทครับผมส่วนทางภาคเหนือนั้นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ตรงภาคเหนือตอนล่างครับเข้าปกคลุมค่อนข้างหนักครับผมโดยเฉพาะแถวจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับผมอาจจะเลยไปถึงจังหวัดตากแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงจังหวัดลำพูนลำปาง เชียงใหม่และก็แม่ฮ่องสอนครับเป็นกลุ่มแถบที่ต่อเนื่องกันยาวครับผมกลุ่มนี้แต่ที่ว่าหนักก็คืออยู่แถวทางแต่ที่ว่าหนักก็แต่ที่ว่าดูเหมือนจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนั้นก็อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับผมส่วนทางตอนเหนือจริงๆแถวเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับในเวลา 18 นาฬิกา พอเรามาดูทางภาคอีสานในเวลา 18 นาฬิกาก็พบว่าภาคอีสานตอนล่างแถวจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วครับผมในช่วงนี้ส่วนที่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนั้นได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหารยโสธร ร้อยเอ็ดจังหวัดมหาสารคามจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมเป็นกลุ่มอยู่ครับที่เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับผมในเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้นค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมคือมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมเข้าปกคลุมทั่วประเทศเลยครับแต่จะมีกลุ่มที่เป็นสีแดงอยู่นะครับหย่อมหนึ่งอาจจะเป็นรอยต่อระหว่างแขวงบริคำไซกับแขวงคำม่วนครับผมอยู่ติดกับชายแดนของประเทศเวียดนามครับในเวลา 18 นาฬิกาคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนนี้ น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะตกหนักนะครับพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 22 พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับกระจายทั่วทั้งภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกครับผม รวมทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ทางกรุงเทพมหานครอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ตลอดทั้งภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับในเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 22 นะครับ ส่วนทางภาคเหนือนั้นคาดการณ์ว่าภาคเหนือทั้งภาคอาจจะมีฝนตกในลักษณะเล็กในลักษณะปานกลางจนถึงหนักครับผม ส่วนพื้นที่จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะหนักอาจจะอยู่แถวจังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้น คาดการณ์ว่าเกือบทั่วทุกจังหวัดครับมีโอกาสเกิดฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผม โดยปานกลางส่วนใหญ่จะอยู่แถวทางจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นหย่อมอยู่ครับผม เป็นหย่อมๆครับ ส่วนที่อื่นนั้นลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ในเวลา 21 นาฬิกา ส่วนสปป.ลาวนั้น ในเวลา 21 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนทางลาวเหนือตอนเหนือมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วครับผม ส่วนทางแขวงบริคำไซและก็แขวงเวียงจันทร์ตลอดทั้งบริคำไซและก็แขวงไซยบุรีนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนลักษณะเล็กน้อยครับผมในเวลา 21 นาฬิกา ส่วนรอยต่อที่ยังอยู่ในสีแดงอยู่แถวแขวงคำม่วนตามแนวชายแดนของเวียดนามนั้นก็ยังอยู่นะครับ คาดการณ์ว่าจะตกมาถ้าตกก็อาจจะตกหนักมา 2 ชั่วโมงแล้วครับผม แล้วก็ยังมีหย่อมแดงอยู่ทางแขวงจำปาสักนะครับผม คาดการณ์ว่าจะตกก็ตกในลักษณะ ฝนเทกระจายลงมาเลยครับในช่วงเวลา 21 นาฬิกา แต่ก็เป็นอยู่ในบริเวณจำกัดนะครับผมไม่ใช่ทั่วแขวงนะครับ เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 22 กันครับผม หรือเที่ยงคืนของวันที่ 22 พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝน เบาบางครับ แต่ก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนในลักษณะที่ค่อนข้างหนักอยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมครับผม โดยเฉพาะหย่อมหนึ่งอยู่อาจจะอยู่แถวจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วอีกหย่อมหนึ่งอาจจะอยู่แถวจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกครับผม แล้วก็อีกหย่อมหนึ่งสีแดงจุดหนึ่งอยู่ที่คาดการณ์ว่าจะอยู่แถวจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นครับรอยต่อครับผม ส่วนที่อื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อย ถ้าจะตกก็ตกในลักษณะโปรยปลายครับสำหรับประเทศไทยในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 ส่วนทางภาคใต้เที่ยงคืนของวันที่ 22 ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับผม โล่งหมดเลยครับ พอเราข้ามฝั่งไปดูทางสปป.ลาวในเวลาเที่ยงคืน ของวันที่ 22 ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผม อาจจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยหรือปานกลางอยู่แถวแขวงไชยบุรีนะครับ ในเวลาดังกล่าว เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา ตี 4ของวันที่ 23 ครับผม ก็พบว่าประเทศไทยก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเดิมจากเที่ยงคืนนะครับ รวมทั้งสปป.ลาวก็ยังอยู่ในลักษณะเดิม โดยคาดการณ์ว่าถ้าฝนตกในพื้นที่ดังกล่าว นั้นก็จะตกอยู่ในบริเวณดังกล่าวหรือใกล้เคียงกันครับ ในเวลา 4 นาฬิกา ของวันที่ 23 นะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วครับผมโดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกตลอดทั้งภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับ ในเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 23 เรามาดูโมเดลฝน วิเคราะห์โมเดลฝนช่วงสุดท้าย คือเวลา 8 โมงเช้าของวันจันทร์ที่ 23 นะครับวันไปทำงานครับผมก็ยังพบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับไล่มาตั้งแต่ภาคใต้ก็น้อยครับผมกรุงเทพมหานครไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 23 ตลอดทั้งภาคตะวันออกก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคกลางก็ไม่มีกลุ่มยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามานะครับ ตลอดทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามา กลุ่มเมฆฝนจะมีอยู่ทางภาคเหนือครับภาคเหนือทั้งภาคแต่ในลักษณะเบาบางนะครับผมแต่ทางภาคเหนือยังมีอยู่หย่อมหนึ่งที่หลุด ในลักษณะสีแดงคือคาดว่าถ้าตกก็อาจจะตกในบริเวณจำกัดกินพื้นที่จำกัดนะครับแต่ก็ตกหนักครับผม อยู่แถวจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับในบริเวณนี้ครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้นอีสานตอนบนคาดการณ์ว่าถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับหรืออาจจะโปรยปลาย นะครับผมในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 23 นะครับส่วนสปป.ลาวนั้นโดยภาพรวมมีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผมโดยเฉพาะลาวตอนเหนือ นะครับตลอดทั้งนครหลวงเวียงจันทร์ก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยจะอยู่ในสภาพครึ้มฟ้าครึ้มฝนเท่านั้นนะครับผม ส่วนกลุ่มเมฆฝนที่คาดว่าจะมีฝนตกสำหรับสปป.ลาว ในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 23 จะอยู่ในช่วงของแขวงบริคำไซ แขวงคำม่วนแขวงสวรรณเขตครับส่วนแขวงทางใต้นั้นก็อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนถ้าตกก็อาจจะตกเล็กน้อยครับสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 23 ครับผม เรามาดู การสรุปการพยากรณ์แบบสั้นๆ ประจำวันที่ 21 กันยายนตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันเลยครับผมโดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง พะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมานะครับผมส่วนทางภาคกลางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออก โดยคาดการณ์ว่าภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม เลื่อนลงมาทางภาคใต้กันครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ครับผมสำหรับการโดยภาพรวมของโมเดลฝนนั้น พบว่าวันพรุ่งนี้นะครับผมคือวันที่ 22 นั้น ฝนก็จะเริ่มมาในช่วงเวลา 12 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออกครับแต่โดยส่วนใหญ่ทางภาคมีสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติการพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 21 กันยายนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม